คั่งตั้งอยู่บนหลักการที่ถูกต้องสอดคล้องกับธรรมชาติที่จะสร้างความยั่งยืน การกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมในคนทุกกลุ่มทุกชนชั้น มหาอำนาจนั้นก็จะมีความยั่งยืนและเป็นผู้นำโลกได้ ในทางกลับกันนะครับ หากมหาอำนาจใดตั้งเข็มทิศหรือหางเสือเรือที่ผิดหลงทางการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งตั้งอยู่บนหลักการที่ผิดไม่สอดคล้องกับธรรมชาติที่จะสร้างความยั่งยืนเกิดการกระจายรายได้อย่างไม่เป็นธรรมในคนทุกกลุ่มทุกชนชั้นมหาอำนาจนั้นก็จะล่มและสลายลงไปได้ในที่สุดตามกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนความที่มันต้องเป็นไปตามกระแสเหตุและปัจจัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมองให้เห็นง่ายๆชัดๆคือมหาอำนาจนั้น ใช้กุศลธรรมนะหมายถึงธรรมะนะครับ หรือใช้อกุศลธรรมก็หมายถึงกิเลสนะครับก็คือใช้ความโลภโกรธหลงนำทางหากใช้กุศลธรรมนำทางจะเกิดการเปลี่ยนผ่านอย่างสงบสันติแต่หากใช้อกุศลธรรมนำทางจะนำมาซึ่งสงครามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในที่สุดนะครับ ทุกวันนี้ มหาอำนาจสหรัฐจีนและรัสเซียใช้อะไรเป็นหลักและแนวทางในการพัฒนาความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเครื่องหมายคำถามนะนี่คือมุมมองที่สี่นะครับ มาดูมุมมองที่ห้านะครับข้อเท็จจริงทางด้านรายได้ความมั่งคั่งหนี้สินของคนชั้นบนคนชั้นกลางและคนชั้นล่างในสหรัฐและทั่วโลก ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับจากข้อมูลที่นำมาเสนอกันในหลายครั้งหลายคราในเรื่องการกระจายรายได้ของกลุ่มชนชั้นบนชนชั้นกลางและชนชั้นล่างไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐสหภาพยุโรปและทั่วโลกพบปัญหาที่มีความคล้ายคลึงกันคือรวยกระจุกจนกระจายนะครับ มีการกระจุกตัวของรายได้และความมั่งคั่งในกลุ่มคนชั้นบนหรืออีลิทกลุ่มคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในแต่ละประเทศและของโลกจากข้อมูลในสหรัฐเองที่เคยกล่าวถึงว่ารายได้ของคนชั้นบนสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่รายได้ของคนในระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต่ำลงมาไม่มีการเพิ่มขึ้นเลยนะครับ แต่กลับมีลดลงเล็กน้อยในบางช่วงเวลาตลอดระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปีมานี้นะครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ จากการศึกษาข้อมูลจากกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี นะครับสหรัฐมีช่องว่างความไม่เท่าเทียมกันในความมั่งคั่งสูงเป็นอันดับหนึ่งคนที่รวยสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนเป็นเจ้าของ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่งในขณะที่คนระดับล่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนคนอเมริกันเนี่ยเป็นเจ้าของความมั่งคั่งครัวเรือนเพียงแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสถานการณ์นี้คล้ายคลึงกันในยุโรปที่มีช่องว่างความไม่เท่าเทียมที่ถ่างกว้างออกเป็นพิเศษในบางประเทศในเนเธอร์แลนด์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่งถูกครอบครองโดยครัวเรือนคนชั้นบนสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ ในขณะที่เดนมาร์กนะครับตัวเลขนี้เป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทาง โอ อี ซี ดี พบว่าทั้งสองประเทศนี้ส่วนแบ่งความมั่งคั่งที่ถือครองโดยครัวเรือนในในระดับล่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะเป็นลบนะครับ หมายถึงติดลบนะครับ ซึ่งมีความหมายว่านะครับโดยเฉลี่ยครัวเรือนในระดับล่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมีหนี้สินเกินกว่ามูลค่าทรัพย์สินของพวกเขานะครับมองเห็นไหมครับ มาตรการนี้น่าห่วงนะครับทำไมโลกเราเป็นแบบนี้ไปได้พัฒนาเศรษฐกิจและการเงินโลกมาตลอด ศตวรรษที่ผ่านมาด้วยระบบธนาคารกลางกับพบช่องว่างความมั่งคั่งคนรวยคนจนทางห่างกันสุดกู่หนี้สินท่วมทับโลกจนจะหมดปัญญาจ่ายคืนนะครับ จะมีผลอย่างไรต่อไปในอนาคตระบบเศรษฐกิจและการเงินแบบนี้จะยั่งยืนไปได้อีกนานเท่าไหร่นะครับเครื่องหมายคำถามนะครับนี่คือมุมมองที่ห้านะครับ ผมบอกนะวันนี้ผมใส่มุมมองผมส่วนตัวเต็มที่นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะมุมมองที่หกนะครับ โลกถูกกำหนดทิศทางเศรษฐกิจและการเงินด้วยคนชั้นบนใช่หรือไม่นะครับคำตอบในมุมมองส่วนตัวผมนะครับจากมุมมองที่ห้าเมื่อความไม่เท่าเทียมกันทางความมั่งคั่งและรายได้ระหว่างคนชั้นบนคนชั้นกลางและคนชั้นล่างมีสูงมากคนชั้นสูงเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในหลายประเทศครอบครองทรัพย์สินความมั่งคั่งถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ้าง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บ้างนะของความมั่งคั่งทั้งหมดในชาติของตนเป็นต้นในขณะที่ชนชั้นกลางและล่างเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครอบครองทรัพย์สินความมั่งคั่งเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือบางประเทศติดลบนะหมายถึงหนี้สินเนี่ยมากกว่าทรัพย์สินนะครับ สิ่งนี้สะท้อนอะไรนะครับเครื่องหมายคำถามนะฮะ สะท้อนว่านะข้อหนึ่งนะครับ สะท้อนการควบคุมและการกำหนดทิศทางจากคนกลุ่มเล็กๆชั้นบนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อความมั่งคั่งและรายได้ของโลกนะจึงไม่น่าแปลกใจที่รายได้และทรัพย์สินต่างๆของชนชั้นบน สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกจะเพิ่มพูนสูงขึ้นอย่างโดดเด่นในขณะที่รายได้และทรัพย์สินของชนชั้นกลางจะหด ลดตัวลงต่อเนื่องนะครับกลายเป็นชนชั้นล่างในที่สุดในขณะที่ชนชั้นกลางและชนชั้นล่างบางกลุ่มก็ถลำตกต่ำลงไปเป็นคนไร้บ้านนะครับเป็นพวกโฮมเลสเลยทีเดียวนะครับคนที่อยู่ต่ำกว่าขีดจำกัดความยากจนเลยนะฮะ ก็สะท้อนข้อที่สองนะครับสะท้อนการบิดเบือนของเศรษฐกิจระดับชาติและระดับโลกนะครับมูลค่าทรัพย์สินประเภทต่างๆในตลาดไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรอสังหาริมทรัพย์สกุลเงินน้ำมันดิบทองคำเงินโลหะมีค่าสินค้าอุปโภคบริโภควัตถุดิบทางการเกษตรอุตสาหกรรมเป็นต้นนะครับมีการบิดเบือนไปจากมูลค่าแท้จริงที่ถูกควบคุมจากคนชั้นบน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบครองมูลค่าทรัพย์สินความมั่งคั่งส่วนใหญ่นะครับวงเล็บตามที่ข้อมูลระบุจากกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี คนชั้นบน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ครอบครองความมั่งคั่งส่วนใหญ่ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลยทีเดียวนะครับซึ่งไม่ใช่อุปสงค์อุปทานจริงจากผู้บริโภคคนส่วนใหญ่ในโลกนี้แต่ถูกกำหนดอุปสงค์อุปทานจากความคิดเห็นความต้องการของคนส่วนน้อยนิดเดียวนะครับ สะท้อนข้อสามนะครับ สะท้อนผลปรากฏออกมาทางเศรษฐกิจและการเงินที่แปลกพิลึกการเติบโตของสองขาที่ลีบเล็กผิดปกติและใหญ่โตผิดปกติอย่างเช่นขาหนึ่งคือตลาดหุ้นสหรัฐและทั่วโลกขึ้นสูงตลอดกาลมีมูลค่าเกินค่าแท้จริงเกิดฟองสบู่แฝงในขณะที่อีกขาหนึ่งคือตลาดภาคการผลิตการบริโภคเศรษฐกิจแท้จริง จี ดี พี โลกกลับเติบโตต่ำมาก สินค้าเกษตร สินค้าอุปโภคบริโภคมีมูลค่าต่ำกว่าจริง ความสัมพันธ์ของข้อมูลทางเศรษฐกิจ การผลิต การบริโภคไม่สอดคล้องกันกับการขึ้นหรือลงในตลาดหุ้น ตลาดทุนเกิดการแยกออกนะครับ ก็เรียกว่า decoupling นะครับ เกิดการแยกออกของสองภาคส่วนนี้ที่โตและเล็กผิดปกตินะครับ ซึ่งจะเกิดแรงบีบ แรงอัดนะครับ แรงเค้นที่อาจสะดุดล้มลงในวันหนึ่งข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือมุมมองสะท้อนที่สามนะครับ มันแสดงให้เห็นการกระจุกตัวของทรัพย์สินส่วนใหญ่ของโลกที่ครอบครองโดยคนส่วนน้อยชั้นบนสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกที่ลงทุนในตลาดทุน ตลาดเงิน ตลาดพันธบัตร ตลาดทั้งอสังหาริมทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากการกระจายตัวของทรัพย์สินส่วนน้อยของโลกที่ครอบครองโดยคนส่วนใหญ่ในระดับล่างสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกที่ลงทุนในภาคการผลิต การบริโภคที่แท้จริง การเกษตร อุตสาหกรรม การค้าขาย การบริการเป็นต้นนะครับ การควบคุมเศรษฐกิจ การเงิน และความมั่งคั่งจากคนรวยสุดกลุ่มเล็กๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเป็นผู้กุมชะตาและกำหนดทิศทางเศรษฐกิจและการเงินของโลก แทนที่จะเป็นกลไกตลาดเสรีของอุปสงค์อุปทานที่แท้จริงในการสะท้อนความต้องการแท้จริงของคนส่วนใหญ่ จะยิ่งเกิดการบิดเบือนตลาดมากขึ้นตามทิศทางที่คนชั้นบนหรืออิลิทกลุ่มเล็กๆต้องการให้เป็นไปโดยอาศัยทุนและความมั่งคั่งที่เหนือกว่าคนส่วนใหญ่เป็นตัวบังคับทิศทางนะครับ เมื่อตลาดเสรีไม่มีเหลืออยู่ ตลาดที่มีอยู่ไม่สะท้อนอุปสงค์อุปทานที่แท้จริงของคนส่วนใหญ่ของโลก แต่ถูกกำหนดทิศทางและราคาสินทรัพย์ด้วยคนกลุ่มเล็กๆ คนรวย คนชั้นบนสุดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบครองทรัพย์สินความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของโลกถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดแบบนี้จะไปได้อีกนานแค่ไหนนะครับ หรือ จะไปจนกว่าจะครอบครองทรัพย์สินที่เหลือทั้งหมดโลกหรือ ไม่นะครับ เครื่องหมายคำถามนะ นี่คือมุมมองที่หกนะครับ มาดูมุมมองที่เจ็ดนะครับ สัญญานุภาพทางการทหาร ความเข้มแข็งกองทัพ ประสิทธิภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ และความล้ำหน้าทันสมัยทางเทคโนโลยีของอาวุธยุทโธปกรณ์ของทั้งสหรัฐจีนรัสเซียเนี่ยใครเหนือกว่าใครนะครับ ถ้าประเมินผิดอันตรายนะครับ คำตอบในมุมมองส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้ชอบสหรัฐจีนหรือรัสเซียเป็นพิเศษ และก็ไม่ได้ชังสหรัฐจีนรัสเซียเป็นกรณีพิเศษนะครับ ส่วนใครจะมีสัญญานุภาพทางกองทัพในระดับไหน ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางอาวุธยุทโธปกรณ์ ก็ฟังต่างคนต่างโฆษณากันไปนะครับ แต่เหตุปัจจัยความเข้มแข็งของกองทัพและสัญญานุภาพทางการทหารเนี่ยต้องถูกนำมาคิดคำนวณอย่างแน่นอนในทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสหรัฐจีนหรือรัสเซียนะครับ แต่จะคาดการณ์ถูกหรือผิดประการใดคงตอบยาก เพราะเป็นความลับทางการทหาร และเป็นไม้เด็ดของแต่ละชาติที่เขาไม่เปิดเผยความจริงทั้งหมดนะครับ ในทางการทหารเนี่ยไม่ว่าชาติไหนอะไรที่เขาต้องการโชว์เขาจะคุยโม้อะไรที่เขาไม่ต้องการโชว์จะเป็นความลับสูงสุด จึงมีการสร้างภาพข่าวลวงข่าวจริงสลับขาหลอกสงครามจิตวิทยาเต็มไปหมดแต่หน่วยข่าวกรองเขาต้องประเมินผลและเขาจะรู้ดีกว่าประชาชนคนธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นปัจจัยนี้ถือว่าสำคัญมากทีเดียวแต่ละชาติต้องคิดพิจารณาอย่างหนักโดยเฉพาะหากสหรัฐต้องประเมินว่าต้องทำสงครามพร้อมๆกันกับจีนและรัสเซียคู่พันธมิตรแล้วมันก็น่าคิดเพราะการรบหากไม่ชนะขาดลอยพ่ายแพ้หรือสงครามยืดเยื้อหลายปีลุกลามไปสงครามโลกที่บานปลายคุมไม่อยู่แล้วนั่นหมายถึงหายนะใหญ่หลวงของชาติที่เริ่มสงครามก่อนทันทีนะครับนี่คือสาเหตุที่แต่ละชาตินะสหรัฐจีนรัสเซียมหาอำนาจเร่งเสริมสร้างศักยภาพทางการทหารกองทัพและเร่งพัฒนาอาวุธที่ล้ำหน้าทันสมัยทางเทคโนโลยีของตนให้สูงขึ้นไม่หยุดหย่อน โชว์การซ้อมรบพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเหล่านี้ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศในอนาคตอาจจะเป็นทางอวกาศด้วยนะครับรวมถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยรบหรือป้องกันในสมรภูมิรบจริงของประเทศอื่นๆนะครับทั้งหมดอยู่ที่การประเมินศักยภาพทางการทหารของประเทศคู่แข่งว่าจะถูกหรือจะผิดแข็งแกร่งจริงหรือแค่ราคาคุยก็ตอบยากหากมีศักยภาพแตกต่างกันมากการเลือกรบทำสงครามก็มีโอกาสสูงแต่หากมีศักยภาพใกล้เคียงกันการเลือกรบทำสงครามก็มีโอกาสน้อยจึงต้องคิดหนักมากนะครับนั่นคือมุมมองที่เจ็ดนะครับ วันนี้คลิปผมยาวหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า วันนี้จัดเต็มในมุมมองความคิดผมนะ คราวนี้มาดูมุมมองที่แปดนะครับให้บูรณาการมุมมองทั้งเจ็ดให้เชื่อมโยงสัมพันธ์กันมองรอบด้านอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วจึงนะครับ นะครับแล้วจึง พิจารณาว่าสงครามใหญ่เป็นความจำเป็นหรือไม่นะครับสำหรับสหรัฐที่ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับในมุมมองส่วนตัวผมนะให้บูรณาการนะไอ้มุมมองทั้งเจ็ดเนี่ยเข้าด้วยกันซะ คำตอบนะครับสปาร์ตาจะเป็นต้องทำสงครามกับเอเธนเพื่อความอยู่รอดไม่ทำสงครามก็ล่มล้มสลายไปดังนั้นจึงเกิดสงครามที่มิอาจหลีกเลี่ยงแต่สหรัฐจำเป็นต้องทำสงครามกับจีนวงเล็บและรัสเซีย เพื่อความอยู่รอดหรือไม่ตรงนี้ต้องมองย้อนกลับไปที่ผลที่จะเกิดขึ้นจากเหตุที่สหรัฐสร้างขึ้นมาในมุมมองที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีของความเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของตนนะครับภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาการประเมินสถานการณ์จากกลุ่มผู้นำนะครับก็หมายถึงว่าชนชั้นนำหรืออีลิทเนี่ย นะครับ นะ ในเรื่องของทางการเมืองนะครับเศรษฐกิจการเงินและสังคมของสหรัฐและของโลกเองว่าวิกฤตการถดถอยลงมาของสหรัฐจากเบอร์หนึ่งเนี่ยจะอยู่ในระดับขั้นไหนนะเบาๆนะครับปานกลางนะครับหรือรุนแรงถึงขั้นหายนะและจะกระทบกับบรรดาคนรวยคนชั้นบน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ทั้งในสหรัฐเองและทั่วโลกอย่างไรหนักหนาสาหัสปานใดประการที่หนึ่งนะครับ กับสัญญานุภาพทางการทหารและความเข้มแข็งของกองทัพนี่คือประการที่สองนะครับ นะฮะเขาต้องทำการประเมินนะฮะแน่นอนที่สุดหากประเมินแล้วอยู่ในระดับรุนแรงหนักหนาสาหัสถึงหายนะหมายถึงความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับความอยู่รอดของชนชั้นบนสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ชนชั้นนำอีลิทนะครับจากทั่วโลกเนี่ย ที่โยงกับการถดถอยเสื่อมลงของสหรัฐจากเบอร์หนึ่งของโลกแล้วและศักยานุภาพทางการทหารและความเข้มแข็งของกองทัพที่มีโอกาสชนะสูงโอกาสสงครามก็มีสูงด้วยนะครับนอกจากนี้ยังดูทัศนคตินะครับต้องดูทัศนคติด้วยนะครับ หลักและแนวทางของชนชั้นบนสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงชนชั้นปกครองหรืออิลิทในประเทศมหาอำนาจนะในโลกปัจจุบันในการพัฒนาความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะครับนั่นคือคนเหล่านี้ใช้กุศลธรรมคือใช้ธรรมะนำทางหรือใช้อกุศลธรรมหรือกิเลสโลภโกรธหลงนำทางหากใช้กุศลนำทางจะเกิดการเปลี่ยนผ่านอย่างสงบสันติแต่หากใช้อกุศลนำทางจะนำมาซึ่งสงครามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในที่สุดนี่คือประการที่สามนะครับหากประเมินสถานการณ์การถดถอยลงของสหรัฐที่รุนแรงนะครับระดับหายนะเกินรับได้นะครับหนักกว่าสถานการณ์ Great Depression หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และประเมินแสนยานุภาพทางการทหารแล้วมีโอกาสจะชนะสงครามหรืออย่างน้อยก็ไม่แพ้และสามารถยับยั้งต่อต้านอีกฝ่ายหนึ่งไว้ได้ไม่ขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจใหม่สำเร็จสงครามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงย่อมเกิดขึ้นได้จากการตัดสินใจอนุมัติปฏิบัติการทางการทหารครั้งใหญ่ตามแนว แผนที่วางไว้อย่างเป็นระบบของกลุ่มชนชั้นปกครองเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับที่ใช้อกุศลหรือกิเลสนำทางนะครับ คลิปนี้ยาวนะครับ ฟังนิดนึงสถานการณ์กับดักทูซีเดสจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นจนจีนและสหรัฐหลุดจากบ่วงหรือเลวร้ายลงจนทั้งคู่กลายเป็นเหยื่อสงครามครั้งใหญ่ขึ้นกับการที่ชนชั้นบนชนชั้นนำชนชั้นปกครองในสหรัฐจะประเมินผลสถานภาพการเสื่อมถอยถดถอยของตนเองในภายหลังจากการผงาดขึ้นมาในอำนาจใหม่ของจีนอย่างไรแล้วจะตัดสินใจสั่งลุยสงครามเพื่อฝืนชะตากรรมหรือยอมรับชะตากรรมวิบากกรรมของตนเอง โดยส่วนตัวเห็นว่านะครับสถานการณ์นะคงค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจะดีหรือร้ายก็ตามคงไม่ใช่เหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีคงต้องค่อยๆสะสมสั่งสมเหตุปัจจัยที่ชัดเจนขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับสงครามใหญ่สงครามโลกในช่วงนี้คงยังไม่มีแต่สงครามย่อยความขัดแย้งรวมถึงการปะทะกันในระยะสั้นในแถบทะเลจีนใต้คงมีมากขึ้นมากขึ้นจนกว่าสถานการณ์จะสุกงอมหรือจะคลี่คลายออกจากกับดักทูซีเดสในที่สุดนะครับอนาคตจะเป็นผู้เฉลยคำตอบเองนะครับไม่ใช่ผมหรือใครนะครับ สงครามอยู่คู่โลกมานานนับจากอดีตปัจจุบันและอนาคตนะตราบใดที่โลกเรายังเลือกที่จะดำเนินชีวิตใช้การบริหารจัดการและปกครองโดยใช้อกุศลธรรมกิเลสตัณหาโลภโกรธหลงนำทางนะครับแทนที่จะใช้ธรรมะศีลสมาธิปัญญานะครับ วันนี้คือสาระสำคัญของคลิปนี้นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ให้คำแนะนำนะครับ เสนอแนะมาได้นะ มองต่างมุมได้นะครับ แนะนำว่าทุกท่านค่อยๆฟังหรือย้อนฟังในมุมมองแต่ละมุมมองอย่างละเอียดอีกครั้งนะ ในสิ่งที่ผมมองเห็นผ่านเลนส์บูรณาการนะครับ มุมมองบูรณาการ ไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะ นี่เป็นเพียงการแชร์มุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ไม่มีถูกหรือผิดนะ แต่อาจมีความคลาดเคลื่อนได้ เพราะมันเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น จึงควรใช้วิจารณ์พิจารณาไตร่ตรองของแต่ละท่านเองนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาระสำคัญของคลิปผมนะฮะ ก็เป็นการคุยกันแบบสบายๆนะครับ ก็เรียกว่าคุยกัน แลกเปลี่ยนมากกว่านะครับ เราไม่ไปซีเรียสกับมันเยอะเกินไปนะ อาจจะผมพูดมีส่วนถูกบ้างแต่ไม่ทั้งหมด อาจจะมีส่วนผิดบ้างก็ไม่ทั้งหมดนะครับ ก็เรียกว่าแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นนั่นเองนะครับ เราก็ดูแบบสบายๆแล้วกันนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าก็นะสมควรแก่เวลา ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ ก็เป็นการให้มุมมองนะครับแบบบูรณาการรอบด้านนะครับ อาจจะยาวสักนิดนึงเพราะว่า ผมใส่ดีเทลรายละเอียดลงไปเยอะนะครับ ไม่งั้นแล้วเนี่ยบางทีคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ถามมาอีกนะในคลิปผมว่าทำไมตรงนั้นตรงนี้ผมก็ใส่มุมมองนะบูรณาการคือมองรอบด้านนะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดดีเทลในมุมมองส่วนตัวผมนะเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำว่า ย้อนฟังนะครับในมุมมองแต่ละเป็นประเด็นเนี่ยนะค่อยๆฟังไปนะค่อยๆย่อยไปนะครับแล้วท่านคิดเห็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ พิจารณาด้วยตัวเองนะครับนะผมเพียงแค่มาแชร์มุมมองตัวนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนไปก่อนครับสวัสดีครับ